ตอนที่3นะคะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นะคะเราจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงจากที่เราเรียนเรื่องคู่อันดับมาใช่ไหมคู่อันดับแล้วก็ผลคูณมาครูจะใช้คู่อันดับ AB ใช่ไหมคะ แต่พอตอนเอามาเขียนเงื่อนไขในความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแล้วนะคะ สมาชิกตัวหน้าครูจะใช้แทนด้วย x แล้วนะคะแล้วก็สมาชิกตัวหลังของคู่อันดับจะใช้แทนเป็น y นะคะเพราะว่าเราจะเขียนเป็นคู่อันดับเป็น x y นะคะเดี๋ยวมันจะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะลูกนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์คืออะไรความสัมพันธ์คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกันในสิ่งสองสิ่ง นะคะสิ่งสองสิ่งคืออะไรคือการที่เรานำเซตมาคูณกันนั่นแหละนะคะภายใต้กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะเลยเราเรียกว่าความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เราจะใช้แทนสัญลักษณ์ด้วยตัว R นะคะ relation นะคะใช้ตัว R เล็กนะ ก็คือความสัมพันธ์เนี่ย มันก็คือสับเซตของเซต สองเซตที่คูณกัน นั่นแหละนะคะแต่ไม่ได้เอาสมาชิกทุกตัวเลยเราไม่ได้เอาคู่อันดับทุกตัวที่มัน เซตสองเซตนี้คูณกันใช่ป่ะมันก็จะได้เป็นคู่อันดับออกมาเราไม่ได้เอาทุกตัวเลยเราจะเอาแค่ เงื่อนตามเงื่อนไขที่ความสัมพันธ์ใน แต่ละอันที่มันต้องการเท่านั้น นะคะ บทนิยามนะคะ R เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ได้ก็ต่อเมื่อ R เป็นสับเซตของ A คูณ B นะคะ สับเซตของ A คูณ B ดังนั้น R เนี่ยคำตอบที่ได้เนี่ยคู่อันดับที่ได้ออกมาเนี่ย มันต้องอยู่ใน A คูณ B นะคะ มันอยู่ในคู่อันดับที่ได้เนี่ยต้องเกิดจาก A คูณ B นะคะ เขียนแทนด้วย R เป็นสับเซตของ A คูณ B นะคะเราจะเรียก R ตัวนี้ว่า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B แสดงว่าถ้าเราเห็นว่า A ไป B เมื่อไหร่มันคือ A คูณ B นะคะหรืออีกอันนึงคือ R เป็นสับเซตจาก A คูณ A นะคะเป็นสับเซตของ A คูณ A นะคะเราจะเรียกว่า R เป็นความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ใน A ใน A ก็คือตัวมันเองคูณกับตัวมันเอง ก็ได้ A คูณ A ออกมา โอเคไหม โอเคนะถ้า R เป็นสับเซตของ B คูณ A ความสัมพันธ์ที่ได้ก็จะเป็น B ไป A นึกออกเนาะ อ่ะต่อ ตัวอย่างที่1ครูกำหนดเซตมาเลยเซต A มีสมาชิกเป็น1 3เซต B มีสมาชิกเป็น2 3 4จงหาความสัมพันธ์ต่อไปนี้ที่อยากได้ แต่อยากได้หลายความสัมพันธ์เหลือเกินก็เลยตั้งชื่อเป็น R1 R2 R3 ดังนั้นสิ่งที่ครูอยากได้คือ3ความสัมพันธ์นี้ ดูทีละความสัมพันธ์นะคะ R1 เนี่ยครูอยากได้ความสัมพันธ์ที่มากกว่าจาก A ไป B นะที่มากกว่านะคะที่มากกว่าจาก A ไป B มาดูทีละตัวมากกว่าจาก A ไป B ดูจาก A ไป B ก่อน จาก A ไป B คือ A คูณ B ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาอันดับแรกคือหาเซต A กับเซต B คูณกันได้เท่าไหร่ อันนี้คือลำดับที่ 1 ที่เราต้องหา ถูกต้องไหมนะคะ ถูกต้องไหม แต่ความสัมพันธ์กฎเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นคือต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าจาก A ไป B แสดงว่าคู่อันดับที่เราจะเลือกมาตอบใน R1 คือต้องเป็นคู่อันดับตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง มากกว่าตัวหลัง เป็นเนาะนะคะ มากกว่าตัวหลังนะคะอ่ะสองข้อนี้ฝึกการเขียนเงื่อนไขนะคะ R1 อ่ะ copy วางเลยนะคะ เงื่อนไขออกเป็นภาษาไทยเลยนะ R1 เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าจาก A ไป B พอเอาเรามาเขียนเป็นลักษณะแบบบอกเงื่อนไขแบบสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นคู่อันดับที่ได้ที่จะเอามาตอบ R1 เนี่ย มันต้องอยู่ในอะไรคะ คู่อันดับที่ได้ที่จะมาตอบเป็น R1 A ไป B คือ A คูณ B ใช่ป่ะ โดยที่เป็นไง มากกว่าคู่อันดับตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง ตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง แค่นี้เอง เอามาเขียนแบบเงื่อนไขนะคะ ตอบเป็นเซตนะ ตอบเป็นคู่อันดับนะมาดู A คูณ B คู่อันดับตัวไหนที่ตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง 1 กับ 2 ไม่ใช่ x เป็น 1 y เป็น 2 x น้อยกว่า y อีก 1 กับ 3 ไม่ใช่ 1 กับ 4 ไม่ใช่ 3 2 ถูกต้อง x เป็น 3 y เป็น 2 x มากกว่า y นะคะคู่อันดับตัวแรกที่เอามาตอบใน R1 คือ 3 2 3 3 ไม่ใช่ อันนี้มันเท่ากัน 3 4 ก็ไม่ใช่ ดังนั้นคู่อันดับนะคะ ที่จะมาตอบใน R1 ได้ก็คือ 3 2 เป็นคู่อันดับตัวเดียวนะคะ อันเดียวเลยนะคะ R1 ตอบคู่อันดับ 3 2 จบ ตามเงื่อนไขเป๊ะมากกว่าจาก A ไป B ตัวหน้าต้องมากกว่าตัวหลังไป R2 R2 เป็นความสัมพันธ์มากกว่าอยู่ 1 จาก B ไป A B ไป A คือ B คูณ A เอามาเขียนแบบเงื่อนไข เอามาเขียนแบบเงื่อนไข R2 คู่อันดับที่ได้ ต้องอยู่ใน B คูณ A นะ ต้องอยู่ในเซตนี้นะ B คูณ A อันนี้ คู่อันดับที่ได้ต้องเป็น b คูณ B คูณ A แบบนี้ โดยที่ เราจะเขียนเป็นสมการ ถ้าเราเขียนแค่มากกว่าแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ใช่ป่ะ ดังนั้นเราไม่เขียนอสมการ เราจะเขียนเป็นสมการ ถ้าไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้ตัวหน้ากับตัวหลังมันจะเท่ากันได้ x มันมีคุณสมบัติคือมากกว่า y อยู่ 1 ใช่ไหม ดังนั้น y เนี่ยจะเสนอหน้าไปเท่ากับ x ได้ มันก็ต้องหามาบวก 1 กับตัวมันด้วย มันถึงจะไปเท่ากับ x ได้ เพราะว่า เงื่อนไขมันบอกว่า x มากกว่า y อยู่ 1มันจะจับมาเท่ากันนะคะ y มันขาดอยู่ 1 มันก็ต้องเอามาบวก 1 นั่นเอง โอเคเนาะ นะคะ ไปเลือกคู่อันดับที่ ตัวหน้ามากกว่าตัวหลังอยู่ 1 2 1 x เป็น 2 y เป็น 1 x มากกว่า y อยู่ 1 ดังนั้นคู่อันดับตัวนี้ใช้ได้นะคะ 2 1 2 3 ใช้ไม่ได้ 3 1 มากกว่าอยู่ 2 เลยนะคะ ไม่ได้ 3 3 เท่ากัน 4 1 มากกว่าอยู่ 3 ไม่ได้ ดังนั้นตัวที่ได้อีกทีคือ x เป็น 4 y เป็น 3 นะคะ มากกว่าอยู่ 1 ดังนั้น R2 ตอบคู่อันดับ 2 คู่อันดับนะคะ คือ 2 1 กับ 4 3 นะคะ ตามเงื่อนไขที่บอกว่ามากกว่าอยู่ 1 คือตัวหน้ามากกว่าตัวหลังอยู่ 1 เท่านั้น ข้อ 3 ข้อ 3 ข้อ 3 ความสัมพันธ์ที่เราอยากได้ก็คือความสัมพันธ์เป็น 2 เท่าใน A ใน A คือ A คูณ A ใช่ป่ะ เอามาลอกไว้ก่อน เป็น ความสัมพันธ์ เป็น 2 เท่า ใน A เอาประโยคภาษาไทยนี้มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ดังนั้นเซตที่ได้ต้องเป็นคู่อันดับ x y โดยที่ x y ต้องอยู่ใน A คูณ A โดยที่ x เป็น 2 เท่าของ y ใช่ป่ะ เป็น 2 เท่าของ y แต่จะจับมันเท่ากันได้ เราก็ต้องให้ y เป็นคูณ 2 ก่อน y เนี่ยจะเสนอหน้ามาเท่ากับ x ได้นะคะ มันต้องเอา 2 มาคูณกับตัวมันก่อน มันถึงจะเท่ากับ x ได้ โอเคไหม นี่คือการเขียนเงื่อนไข ไป สิ่งนี้คือการฝึกนะคะ สิ่งที่เราอยากได้คือคู่อันดับตัวไหนที่ตัวหน้าเป็น 2 เท่าของตัวหลัง 2 เท่าคืออะไรนะคะ 2 เท่าคืออะไร คู่อันดับที่ได้ก็จะเป็น 4 2 แบบเนี้ย ตัวหน้าเป็น 4 ตัวหลังเป็น 2 ตัวหน้าเป็น 6 ตัวหลังเป็น 3 เงี้ย ตัวหน้าเป็น 10 ตัวหลังเป็น 5 เนี่ย 2 เท่านะคะ มีไหม ไม่มีสักตัว ดังนั้น ตอบเลยค่ะ เซตว่าง นะคะ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ เซตว่าง